สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้ก้าวยังอยู่ที่เกาะเกร็ดนะคะยังอยู่ที่เกาะเกร็ดแต่วันนี้เนี่ยก้าวจะพามาเพื่อนๆมาดู เจดีย์เอียงนะคะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของเกาะเกร็ดนะเป็นสัญลักษณ์ที่ที่ที่คู่กับเกาะเกร็ดมาแบบนมนานแล้วอ่ะเป็นหลายร้อยปีแล้วนะคะก็จะพามาดู เจดีย์เอียงนะคะหรือว่าเป็นเจดีย์เก่าทรงมอญนะคะแบบเจดีย์มุเตาในเมืองหงสาวดีนะคะแล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนเจดีย์อันนี้ได้ขึ้นทะเบียนเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วนะคะว่าเป็นโบราณสถานนะคะภายในบรรจุพระธาตุนะคะแล้วก็ เจดีย์อันนี้เป็นที่เคารพสักการะของคนไทยเชื้อสายมอญนะคะเดิมเจดีย์อันนี้ตั้งตรงอยู่นะคะแต่ถูกน้ำซอตลิ่งพังก็เลยทรุดตัวลงก็เลยเอียงอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้นะคะเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปชมเนาะ หลายๆท่านก็ยังไม่เคยมาเนาะวันนี้ก็เลยพามาชมนะคะลักษณะเจดีย์เนี่ยก็จะเป็นเจดีย์ทรงระฆังเตี้ยนะคะแบบพระธาตุมุเตานะคะพระธาตุมุเตา อยู่ที่พม่าเนาะ มุเตา มุเตาเนี่ยก้าวเคยไปเนาะพระธาตุมุเตามุเตาจริงๆเนี่ย เป็นหนึ่งในห้าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพม่านะหนึ่งในห้าโบราณสถานนะบูชาสถานมหาบูชาสถานของพม่าเจดีย์มุเตามุเตาจริงๆเนี่ยแปลว่าอะไรรู้ป่ะจมูกร้อนแหงนจนจมูกร้อนเจดีย์มุเตาพระเจดีย์พระธาตุมุเตานี่สูงที่สุดในพม่านะคะสูงมากสูงมากสูงจริงๆเขาบอกแหงนจนจมูกจนแดดอะส่องจมูกเนี้ยแล้วก็ร้อนมุเตาแปลว่าจมูกร้อนนะอันนี้พูดถึงที่พม่านะแต่ทีนี้เรามาที่เกาะเกร็ดนะคะแล้วก็เจดีย์อันนี้ก็สร้างแบบพระธาตุมุเตาเขาเขียนไว้อย่างนี้เนาะก้าวก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะเจดีย์อันนี้นะคะเอ่อได้ถูกสร้างคู่กับมากับที่เนี่ยมาคือในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะแล้วก็ได้บรรจุพระธาตุเอาไว้มีความสูง เก้าจุดสี่ห้า เก้าจุดสามสี่ เก้า เก้าจุดสามสี่ เมตรนะคะ มีอายุประมาณสามร้อยกว่าปีนะคะ โอเคเดี๋ยวพาไปชมกันเนาะพาไปชมกันนะคะ อ่ะนี่ไม่มีคนพอดีเลย <coughs> เดี๋ยวก็จะรีบ ไลฟ์นะเพราะว่าไม่รู้เครื่องจะร้อนอีกเมื่อไหร่ตัดอีกเมื่อไหร่อ่าเนี่ยเบื้องหน้าของท่านนี่ก็คือเป็น เจดีย์เอียงนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเป็นเจดีย์ตรงนะแล้วตอนนี้ผ่านกาลเวลามามากอ่ะน้ำซ้ออ่ะค่ะมันอยู่ติดริมแม่น้ำอะค่ะ นี่ค่ะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยค่ะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เจดีย์ก็เลยเอียง คือน้ำเซาะอะค่ะน้ำเซาะตลิ่งอะเซาะไปเซาะมาเจดีย์เลยเอียงนะคะสำหรับคนที่เคยนั่งเรือผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้นะคะก็ ดูสัญลักษณ์อาจจะเคยเห็นเจดีย์อันนี้ไกลๆนะคะ ตอนนี้ก้าวก็พาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาวนดูรอบนี้ด้วยกันเบื้องหน้าท่านเป็นสะพานพระรามสี่นะคะ หน้าท่านเป็นสะพานพระรามสี่ เมื่อกี้ก้าวก็ข้ามมา อันนี้คือแถวบ้านก้าวนะก้าวเป็นคนจังหวัดนนทบุรีนะเป็นคนกรุงเทพแต่ว่ามาอยู่ที่นนทบุรีนะคะ ของดีเมืองนนท์เลยล่ะเนี่ยค่ะเจดีย์เอียงเกาะเกร็ดนะคะตอนนี้ก็ยังอยู่เกาะเกร็ดอยู่ นะคะเนี่ยค่ะ เจดีย์นี้อยู่ในวัด ปรมัยนะคะ นะคะเห็นชัดไหม เห็นชัดไหมเห็นชัดไหมนะคะ วิวสวยมากค่ะวิววิววิวตรงแม่น้ำเนี่ยติดแม่น้ำพอดีนะคะ สาเหตุเพราะติดแม่น้ำเนี่ยแหละค่ะทำให้เจดีย์นี้เอียงและทรุดลงนะคะสมัยก่อนที่เขาสร้างไว้อะค่ะตรงนะคะตอนนี้เอียงถ้าจะเห็นเห็นชัดเลยค่ะว่าเอียงเอียงไปทางนี้นะคะเอียงไปทางนี้นะคะ ข้างในบรรจุพระธาตุนะคะ ชุมชนชาวมอญได้สร้างเอาไว้นะคะเดี๋ยวถอยลงมานิดหนึ่งข้างบนแดดร้อนอ่ะเห็นกันชัดๆแล้วยังเพื่อนๆนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะตอนนี้ก้าอยู่เกาะเกร็ดนะก้าอยู่เกาะเกร็ด ก้าอยู่เกาะเกร็ด นะคะ ตอนแรกว่า เอ่อจะไลฟ์ยาวไปถึงวัดปรมัยอันนี้นะคะแต่ว่า คิดว่าเดี๋ยวเครื่องมันก็คงตัดอีกนะคะตรงนี้จะเป็นรอบๆนะคะสถานที่นะคะท่องเที่ยว ตรงรอบเจดีย์เอียงนะคะก็จะมีต้นมงต้นไม้มานุ่งมานั่งนะคะ ใครมาก็มาได้นะคะอยู่ริมแม่น้ำนะคะไม่ร้อนมากนะคะไม่ร้อนมากนะคะ ไม่ร้อนมากนะคะ สถานีเนี่ยเอ่อเจดีย์เอียงเนี่ยตั้งอยู่ที่วัดปรมัยยิกาวาสนะคะ นะคะ เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวให้ดู ปรมัยยิกาวาส นะคะ นะคะเห็นชัดๆเลยนะคะ ว่าเอียงเห็นไหมคะ เนื่องจากน้ำเซาะตลิ่งนะคะเนื่องจากอยู่ติดริมแม่น้ำเลยค่ะ ตอนนี้เครื่อง โทรศัพท์ก็เริ่มร้อนอีกละไม่รู้จะตัดอีกเมื่อไหร่เนาะ ตัดแล้วก็ตัดเลยแล้วกันพาเพื่อนมาดู จุดไฮไลท์สำคัญสำคัญของเกาะเกร็ดอะค่ะ นะคะ นะคะใครมาก็ต้องมาให้ถึงที่นี่ให้ได้นะเดินเลาะตลาดมานะคะ เพลงเพราะ <laughs> เพลงกอจักรพันธ์เลย เพลงกอจักรพันธ์นี่ก็จะเป็นบริเวณนี้นะคะ จริงๆเขามีวันนี้มีมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะวัดเนี้ยแต่เดี๋ยวดูนะว่าเขาเปิดหรือเปล่าเนาะถ้าเขาเปิดอ่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเขามีเขาเปิดอะเดี๋ยวแอดก็จะไปไลฟ์ที่พิพิธภัณฑ์ให้ดูว่าเขามีของเก่าอะไรที่น่าสนใจบ้างแอดเคยขึ้นไปแล้วค่ะแอดเคยขึ้นไปแล้วก็มีของอะไรที่น่าสนใจเยอะเยอะไปหมดเลยอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นสมัยรัชกาลที่ห้าเนาะจะเป็นตู้อ่า เป็นตู้เป็นเครื่องแก้วนะคะเป็นเป็นเป็นเครื่องใช้ไม้สอยอะไรเนี้ยของคนสมัยก่อนเนาะ นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดปรมายิกาวาสเนาะ ตรงเจดีย์เอียงนะคะ เดี๋ยวยังไงแอดขอปิดไลฟ์ก่อนละกันเนาะพักเครื่องไว้ก่อนมันร้อนจัดเลยอะตอนนี้ไม่เพราะว่าอากาศข้างนอกมันร้อนด้วยนะคะโทรศัพท์มันก็เลยร้อนไวนะเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวชมต่อไปไลฟ์หน้านะคะวันนี้พามาดูเจดีย์เอียงเฉยๆ <laughs> เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวแอดไลฟ์ต่อเนาะติดตามกันด้วยนะบ๊ายบายค่ะ